เรามาอัปเดตสิ่งที่ทุกคนต้องการรู้กันมากที่สุดนะครับก็คือ3ขอประกันสังคมนะครับสิทธิ์ในการเลือกนะครับสิทธิ์ในการกู้แล้วก็สิทธิ์ในการขอคืนเงินชราภาพนะครับไปถึงไหนแล้วอัปเดต3นะครับมีนาคม 2565 ล่าสุดนะครับ
ถึงไหนแล้วครับ3ขอท่านผอ
รอเข้าสภา
ตอนนี้เราเข้าสภาใช่ไหมครับ
ก็คือ ค่ะก็คือตอนนี้เนี่ย คือไปจ่อไว้ที่สภาแล้วแต่ทีนี้ตอนนี้สภาปิดแล้ว ค่ะสภาปิดก็เตรียมเลือกตั้งใหม่ก็ต้องไปรอรัฐบาลหน้าค่ะ
โอ้ ต้องรอตอนนี้แฟนๆรายการไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนก็ติดตามเรื่อง3ขอนี้มาตลอดเวลานะครับแล้วก็ให้ความสนใจว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะได้สักทีในเรื่องขอเลือกขอคืนขอกู้ต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับท่าน
ว่ายังไงครับผู้อำนวยการนะครับสิทธิประโยชน์นะครับคุณพจนาสิทธิพรนะครับพูดเอาไว้ในรายการนะครับครอบครัวประกันสังคมว่าไงครับ ตอนนี้นะครับ3ขอจ่อเข้าไปในสภาแล้วหมายความว่ายังไงนะครับแล้วเธอก็บอกว่าตอนนี้สภาปิดไปละรอเลือกตั้งใหม่นะครับพี่หมอบอกเลยนะครับว่าพี่หมอพยากรณ์ไว้แล้วนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีทางสำเร็จแน่ๆในเรื่องของ3ขอประกันสังคมนะครับเพราะทำไมนะครับก็คือ มันหมดวาระของการประชุมรัฐสภาแล้วนะครับซึ่งมันต้องไปแก้ในรัฐสภานะครับเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับเมื่อไปจ่อไม่ได้จ่อถูกไหมครับหรือจ่อเข้าไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะไงก็แล้วแต่ต้องรอรัฐบาลชุดใหม่นะครับรัฐบาลชุดใหม่ ถ้ากฎหมายนี้เข้าไปในรัฐสภาแล้วนะครับ ค้างอยู่นะครับรัฐบาลชุดใหม่ก็คือคณะรัฐมนตรีนะครับ ภายใน60วันนะครับ ต้องเอาร่างกฎหมายนี้นะครับขึ้นมาพิจารณาใหม่นะครับเห็นด้วยหรือเห็นชอบถ้าไม่ตอบไม่อะไรจะตกทันทีตกทันทีก็ต้องรอนะครับรอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคนใหม่นะครับซึ่งถ้าเป็นชุดเดิมนะครับหรือรัฐบาลเดิมก็คงจะต่อไปนะครับ แต่ไม่รู้ว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจะเป็นคนเดิมหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่คนมาใหม่ๆเขาก็จะไม่เอาผลงานของคนเดิมๆกลับมาแน่นอนนะครับ2นะครับถ้าเป็นรัฐบาลในฝ่ายพรรคขั้วตรงกันข้ามนะครับพี่หมอเชื่อว่านะครับ เขาจะทิ้งตัวร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับแล้วก็เอามานะครับพิจารณาใหม่หมด สิ่งที่เราทำไว้นะครับขอเลือกขอคืนขอกู้ในรูปแบบปัจจุบันคงจะ ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแน่ๆเพราะฉะนั้นคนที่รออยู่นะครับที่เกิดปี 2510 โดยเฉพาะปีนี้ 2511 2512 นะครับพี่หมอแนะนำเข้าสิทธิ์ รับบำนาญไปเถอะครับ กำขี้ดีกว่ากำตดนะครับอ่ะใครคิดว่ายังไงครับว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับจะมีผลเมื่อไหร่นะครับ ปี 2567 หรือช้ากว่านั้นครับลองบอกพี่หมอหน่อยนะครับลองช่วยกันคอมเมนต์ว่า พระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับ3ขอจะมีผลเมื่อไหร่กันแน่นะครับปี 67 หรือช้ากว่านั้นครับให้เลือก2ข้อนะครับขอบคุณมากๆช่วยกันแชร์เข้าไปนะครับเผื่อคนยังไม่รู้ว่าตอนนี้ร่างพระราชบัญญัติประกันสังคม นะครับในปีนี้หมดหวังแน่ๆครับ